ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> ผมได้ทำการสั่งซื้อหลอดไฟเลี้ยวนะครับ มาทำการเปลี่ยน ที่บริเวณด้านหน้านะครับ โคมด้านหน้าของรถเจ้า TOYOTA VIOS GEN สอง นะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการ คลายน็อต ตัวที่หนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราทำการคลายแล้วให้เราทำการ ถอดหมุดหรือพุกออกนะครับ จะมีอยู่ สองจุดนะครับ จุดที่หนึ่ง แล้วก็จุดที่สองนี้นะครับ ก็ทำการถอดออกมาเลยครับ ดึงออกได้เลยนะครับ อาจจะดึงยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำการถอดเลย ยกซ้ายโยกขวาครับ เดี๋ยวก็หลุดนะครับ เอ่อ หลังจากที่ทำการคลายพุกแล้วนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองจุดนะครับ ที่ยึดไว้ จุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่สองที่บริเวณ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะมีร่องอยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เราใช้นิ้วนะครับ ดึงแงะออกมาเลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการดันนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำการสังเกตได้ว่านะครับ นี่นะครับ นี่คือเอ่อ ขั้วของหลอดเจ้าไฟเลี้ยวที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเจ้า TOYOTA VIOS GEN สอง นี้นะครับ หลอดไฟเลี้ยวนะครับ จะใส่จากด้านล่างเข้าไปเอ่อขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราทำการ ใช้มือนะครับ บิดทวนเข็มเลยครับ บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ ซึ่งจะบิดยากหน่อยนะครับ ซึ่ง หลอดเอ่อหลอดขั้วของเจ้า TOYOTA VIOS GEN สอง นะครับ จะใช้ขั้ว หนึ่งหนึ่งห้าหก นะครับ ซึ่งเป็นเขี้ยวเยื้องนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับ ก็ท่านใดจะทำการเปลี่ยนซื้อให้ถูกตุถูกรุ่นด้วยนะครับ ถูกตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราซื้อมาแล้วมันจะใส่ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการนำหลอดตัวใหม่ครับ ใส่กลับเข้าไป นะครับ หลังจากที่เราทำการเอ่อ เปลี่ยนหลอด เจ้าตัวเดิมออกแล้วนะครับ ให้นำหลอดใหม่ใส่เข้าไปนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ให้ทำการทดลองก่อนนะครับ ว่าหลอดสามารถใช้ได้หรือเปล่า มาครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าใช้ได้หลอดจะ เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการยัดกลับเข้าไปที่เดิมเลยครับ ก็หลังจากที่เราทำการใส่หลอดไฟเลี้ยวกลับเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ ดันเจ้าบังโคลนนะครับ กลับเข้ามาไว้ที่เดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้นำพุกนะครับ ยัดกลับเข้าไปเลยครับ ก็หลังจากที่เราทำการใส่พุกกลับเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เราทำการ ขันน็อตเจ้าตัวนี้ครับ กลับคืน ขันไปเลยครับ ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ ขันพอตึงมือพอครับ อีกตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ส่วนอีกด้านนะครับ ส่วนอีกด้านที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็ให้เราทำเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะ <coughs> ขออนุญาตไปเปลี่ยนเจ้า หลอดไฟเลี้ยวอีกตัวก่อนนะครับ ก็หากท่านใด อชอบหรือ สงสัยอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ก็หากคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ